เมื่อวานนี้คุณผู้ชมในพื้นที่ทางภาคอีสานนะคะฝนตกหนักไปหลายพื้นที่เหมือนกันค่ะอย่างบนเขาพังเหยเนี่ยนะคะน้ำป่าเนี่ยไหลหลากเข้ามาน้ำเนี่ยคือต้องบอกว่าสีแดงขุ่นเลยแล้วก็เชี่ยวกรากมากๆน่ากลัวมากเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันนะคะแรงมากคุณผู้ชมแล้วฝน
อืม โอ้โฮ เสียง อืม
สีแดงเนาะ
แล้วได้ ได้ยินเสียงเลยอะว่ามันไหล ไหลแรงมากจริง
ใช่ได้แต่ยืนมองอ่ะผู้คนแถวนั้นนะคะฝนตกเนี่ยนานนับหนึ่งชั่วโมงได้อะนะบนเทือกเขาพังเหยที่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิค่ะน้ำป่าสีแดงขุ่นไหลบ่าลงมาตามลำห้วยพื้นที่หมู่บ้านประดู่ซับกาดมวลน้ำทะลักท่วมถนนข้ามลำห้วยสาขาระหว่างหมู่บ้านค่ะรวมไปถึงพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านที่อยู่ติดกับลำห้วยด้วยนะคะก่อนไหลลงสู่เขื่อนอาจารย์จื่อในอำเภอซับใหญ่ขณะเดียวกันน้ำป่าบนเทือกเขาพังเหยอะค่ะยังไหลเข้าท่วมพื้นที่บ้านนายางกลักนะคะโดยเฉพาะชุมชนหน้าตลาดนายางกลักอะค่ะทำยังไงล่ะคะพ่อค้าแม่ค้ารีบขนย้ายของขึ้นสู่ที่สูงเพื่อหนีน้ำกันกระแสน้ำมันไหลแรงอะนะเจ้าหน้าที่ปภอบตนายางกลักต้องนำเครื่องจักรขุดลอกสิ่งปฏิกูลที่ไหลมาอุดตันท่อระบายน้ำค่ะรวมทั้งประสานกำนันผู้ใหญ่บ้านคอยเฝ้าระวังน้ำป่าและเตรียมพร้อมช่วยเหลือชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมด้วยนอกจากนี้ทางอำเภอเทพสถิตค่ะประกาศให้ผู้ปกครองสั่งห้ามบุตรหลานเลยนะคะหลายคนเห็นน้ำท่วมไง
ค่ะ ค่ะ
ร้านผักคุณแม่
ลงไปแหวกว่ายในน้ำสีแดงๆอย่างเงี้ยเนี่ย
ท่วมอันนี้คือร้าน
อืม
มันมันอาจจะมีสัตว์มีพิษลอยมากับน้ำแล้วอาจจะไปกัดลูกหลานท่านได้เพราะฉะนั้น
หมูปิ้ง นมสด อันนี้คือตลาดนายังกลักค่ะทุกคน
เฝ้าดูแลบุตรหลานกันอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ
ค่ะ ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมาฝนตกหนักเหมือนกันคุณผู้ชม แล้วก็มีปริมาณน้ำฝนไหลเข้าไปท่วมขังอุโมงค์ทางลอดเนี่ยค่ะ เป็นโครงการรถไฟทางคู่ชุมทางจิระขอนแก่น ที่บริเวณหน้าโรงเรียนบ้านโคกเพชร ตำบลเมืองคง อำเภอคง สูงแบบไม่ทันขาดคำพี่เห็นไหม
ค่ะ โอ้
เด็กลงไปเล่นน้ำกันจริงๆ
ค่ะ
เพราะว่าน้ำมันขังอยู่ประมาณสัก สามสิบ เซนติเมตรค่ะ ไปไม่ได้เด็กก็เลยไปเล่นน้ำกันเลยนะคะแต่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยท่านบอกบอกว่าสาเหตุที่น้ำฝนมันไหลเข้าไปท่วมขังในอุโมงค์เนี่ยเพราะว่าเครื่องสูบน้ำอัตโนมัติถูกมือดีขโมยตัดสายไฟไปขายมันก็เลยใช้การไม่ได้ค่ะแล้วก็เนี่ยพอฝนตกก็เลยระบายน้ำไม่ได้แบบนี้นะคะเบื้องต้นก็ได้มีการประสานการรถไฟเข้าไปแก้ไขแล้วเพราะว่าเดี๋ยวช่วงเปิดเทอมมีนักเรียนต้องใช้เส้นทางนี้เดินทางไปโรงเรียนนะคะส่วนผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบเพิ่มเติมที่จุดอื่นๆด้วยสำหรับอุโมงค์ทางลอดอันนี้เป็นจุดใต้รางรถไฟนะคะก็มีอุโมงค์ทางลอดรถไฟบ้านโนนทองหลางที่ตำบลโนนทองหลางอำเภอบัวใหญ่มีปัญหาเหมือนกันค่ะแต่จริงๆแล้วจุดนี้เนี่ยเครื่องสูบน้ำใช้งานได้ปกตินะคะแต่บังเอิญว่าท่อน้ำทิ้งของเครื่องสูบน้ำที่การรถไฟนำไปติดตั้งเนี่ยปลายท่อ มันไปไม่ถึงร่องระบายน้ำมันก็เลยเหมือนไหลลงกลับมาที่อุโมงค์แทนเนี่ยค่ะเห็นไหมย้อนกลับไปที่อุโมงค์ก็เลยโอ้โหพยายามจะหาทางแก้แล้วนะเอาแผ่นสังกะสีไปวางเบี่ยงทางน้ำแต่ว่าก็สาเหตุเนี่ยค่ะคงจะเพราะว่ามันไหลแรงมากๆจริงๆก็เลยทะลุแผ่นสังกะสีวนกลับมาได้อยู่ดีนะคะที่บริเวณอุโมงค์ทางลอดแล้วก็เลยมีน้ำท่วมขังอยู่แบบนี้ค่ะ
ค่ะ ส่วนที่ฉะเชิงเทราก็เจอพายุฝนถล่มหนักเหมือนกันค่ะ ลมแรงมาก พัดต้นมะม่วงที่อยู่ในวัดเทพนาราม ที่อำเภอท่าตะเกียบอะค่ะ ก็โค่นล้มลงมาทับรถยนต์ของชาวบ้านนะ ที่มาร่วมงานบวชแล้วก็จอดรถเอาไว้ใต้ต้นมะม่วงอะค่ะ
อืม
เนี่ย รถเสียหายไปถึงสองคัน ชาวบ้านก็เลยต้องช่วยกันนำเลื่อยมาตัดต้นมะม่วงค่ะ แล้วก็ช่วยกันยกต้นเนี่ยออกจากรถที่เสียหาย
รถเก๋งออกได้อยู่
นี่ก็ต้องช่วยกันนะนะคะ
ค่ะ
นางสาวสมพรเจ้าของรถบอกว่าตนมาร่วมงานบวชและเห็นว่าใต้ต้นมะม่วงมันร่มดี
แต่ของเราไม่ไม่ไม่โดนเยอะเนาะ ก็จะได้ไปได้
แดดไม่ร้อน
อืม
มางานบวชนะปลอดภัยแล้วนะฮะหนึ่งคัน
พอแดดไม่ร้อนกลายเป็นว่าพอฝนตกทีนี้ลมก็แรงเกินไปนะคะ
ค่ะ
มาแล้ว
เออ
ก็เลยพัดเอาต้นมะม่วงเนี่ยหักโค่นลงมาทับเขาเต็มๆเลยค่ะ
ครับ โอเคครับผม
เกิดลมแรงนะคะ
เดี๋ยวเราส่ง
อืม
อย่างที่เห็นนี่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอุ๊ยมะม่วง
อุ๊ยมะม่วง <laughs> เรามองแบบเดียวกัน
ให้ค่อยๆครับเดี๋ยวรอด้วยเครื่องมา
โอ๊ยเขาไม่มองความเสียหายของรถ
<laughs> เรา เราเราไม่มอง
แต่ว่ามะม่วงมันเด่นกว่า
เราไม่มองต้นเราไม่ลองไม่มองใบเรามองผลมันเลย
ได้เรื่อยเรื่อย
โอ้
<chuckles>
แม่ลูกกำลังดกงามเลยนะ
หลังรถแล้วนะ
เออ
เสียดายต้นก็หักลงมา แต่ว่าที่เสียดายกว่าก็คือรถที่มันเสีย
ค่ะ รถนี่แหละ
ตอนนี้
หายเนี่ยแหละค่ะ
อืม
เจ้าของรถ
หวังว่าจะทำประกันเอาไว้นะ
แกต้องใช้เลื่อยมือใน
ใช่
คะ
การที่
ใช่เนี่ยถึงเตือนว่าเวลาฝนตกหนักหรือว่ามีพายุต้องระวังพวกต้นไม้ใหญ่ต่างๆอะไรแบบ
ไล่เก็บกิ่งเล็กๆก่อนฮะตอนนี้
ค่ะ
พี่เจ้าของ
นี้หลีก
อย่า
รถก็
เลี่ยงนะ
ไปจอดใกล้
ลุยเองเลยครับเป็นห่วงรถนะธรรมดานะ
ใต้ต้นไม้ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ อืม
หรือแม้แต่ตอนฝนตกเองก็การไปหลบใต้ต้นไม้ก็ไม่ถูกต้องเหมือนกัน เพราะว่ามันอาจจะฟ้าผ่าลงมาโดนต้นไม้แล้วก็กระแสไฟเนี่ยอาจจะโดนเราด้วยอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ๆ อืม นะคะอะ
แล้วเดี๋ยวในในช่วงสัปดาห์หน้านี่อากาศจะเป็นยังไงติดตามในฝนฟ้าอากาศค่ำนี้เนาะเพราะว่าทุกวันอาทิตย์อ่ะเราจะมีเหมือนพยากรณ์อากาศล่วงหน้าเจ็ดวันถูกไหมคะ
ใช่ใช่ เจ็ดวันเลยนะคะ
ติดตามกับคุณปุ๊กนภัสกรนะคะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ